สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ มื้อนี้สิพามาเพลิดเพลินกับความเขียวของทุ่งนาคือเก่าเนาะค่ะ น้ำอ้อยคนบ้านๆ ก็สิพามาชมทุ่งไร่ทุ่งนาปกติค่ะเนาะค่ะ ทางนั้นยังบ่ทันหว่านเด้อค่ะ เป็นนาโนนอยู่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยสิหว่านค่ะ นาเพิ่น <laughs> นาของแม่อ้อย แม่น้ำอ้อยเสร็จแล้วค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ แต่มองคนละอันนั้นก็สิเขียวแน่ บ่เขียวแน่เนาะค่ะ แล้วแต่มุมโทรศัพท์ บรรยากาศสบายสบายตา มองแล้วสดชื่นเนาะค่ะ คนอยู่ทางกรุงเทพฯก็สิคิดฮอดบ้าน เห็นทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นว่า เห็นทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็คิดถึงบ้านว่ะ แม่นบ่คะ แต่แม่อ้อยอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา แม่อ้อยก็เบิ่งความสดชื่นกันไปเนาะค่ะ สดชื่นของทุ่งไร่ทุ่งนาสีเขียว ดูแล้วสบายตาสบายใจนะคะ เพลิดเพลินดีค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนเย็นๆสิมาเดินเล่นนำทุ่งนาทุกมื้อเลย ยามมื้อเช้าก็ลงมาเบิ่งก่อน <laughs> มันบ่เปลี่ยนแปลงไป มันบ่ไปไสดอกค่ะ บ่เปลี่ยนแปลงหยังหลายดอก แต่ก็ว่า เอาด้วยความแบบว่า บ่รู้สิไปไส บ่รู้สิย่างทางใดเนาะค่ะ มันไกลทุ่งนาก็ย่างมาทุ่งนาแม่นบ่คะ เล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ นี่ตอนเย็นเด้อค่ะ ตอนเย็นประมาณ 5 โมงแล้ว 5 โมงกว่าๆแล้วค่ะ มาเด้อค่ะ ไผสิมาซอย อีกสักพักหนึ่งสิพาท่านถอนหญ้าแล้ว ถอนหญ้าสามเข้าแล้วค่ะ แต่ต้นกล้า ต้นข้าวแข็งก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าต้นข้าวแข็งก็สิเริ่มเอาหญ้าใส่ปุ๋ยแม่นบ่คะ ประมาณนี้ มาช่วยกันทำเด้อ ฝนบ่ตกมื้อหนึ่ง มื้อสองมื้อ น้ำก็ลดเบิดเนาะค่ะ พอดีให้ข้าวงามๆ ข้าวงามๆ หญ้างามๆ ประมาณนี้ ถ่ายคลิปน่าสิถ่ายวนเวียนแถวนี้เนาะค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเลยนะคะ ทุ่งนาสีเขียวของเฮา กว่าสิได้เกี่ยวหลายเดือนอยู่เด้ค่ะ กะสิเริ่มต้นทำจนฮอดเกี่ยวพู้นเนาะค่ะ ได้เกี่ยวแล้ว แล้วเฮาก็มาเบิ่งหน้าแล้งกัน แม่นบ่คะ แต่รู้สึกว่ามีหม่องถี่ ตรงถี่หลายๆ เฮาก็สิถอนออกค่ะ เพราะว่าหว่านไปหว่านไป รถมันน่าสิไถกลบ ไถกลับไปกลับมามันน่าสิ อิหยังเกาะ มันน่าสิกลบกันเนาะค่ะ ก็เลยแบบว่าคันเข้าร่อง เฮาก็ว่าเฮาหว่านปกติของเฮา แต่ว่าเวลาปั่นแม่นบ่คะ เวลารถปั่น น่าสิอยู่ร่องหลายกว่า นี่ล่ะ เฮาก็สิได้ถอนตรงมันที่เป็นหนาๆ ออกนะคะ เพื่อสิไปสาบ ทุกคนถาม ทุกคนว่าเว้าได้แล้วเฮ็ดได้บ่ เดี๋ยวมาดูกันว่าสิเฮ็ดได้บ่นะคะ แต่การถ่ายทำน่าสิบ่ถ่ายทำให้ตลอด <laughs> ให้เบิ่งตลอดนะคะ ก็สิได้เป็นบางช่วงนะคะ ตั้งกล้องไว้ไกลๆ เอา แม่นบ่คะ <laughs> เพราะว่าบ่ได้เห็นมุมมองของแม่น้ำอ้อย อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะค่ะ ตอนแรกๆ ก็เริ่มทำกันอยู่ร้านเนาะค่ะ เปิดร้าน ซอยลูกเฮ็ดอยู่ร้าน อยู่หนองพอกเนาะค่ะ แต่กลับมาอยู่บ้านเฮาก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ เบิ่งท่งไฮ่ท่งนา เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาไปค่ะ พอได้ มุมปี มุมมื้อ มุมมื้อ มุมปีเนาะค่ะ ไปเรื่อยๆ ชีวิตชาวไร่ชาวนา แต่เราก็ไม่ได้ดิ้นรนอะไรมากมายนะคะ ถามว่าเพื่อสิเอาตัวรอดบ่ บ่แม่นค่ะ เราทำเพื่อเฮ็ดให้จิตใจเรามีความสุข สุขภาพร่างกายเราก็สิแข็งแรงไปนำค่ะ เราสิบ่ได้เครียดได้หยังเนาะค่ะ ไม่ใช่ดิ้นรนเนาะค่ะ การที่ดิ้นรนน่ะคืออีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้บ่ได้ดิ้นรนหยัง เพราะว่ามีเงินเดือน เงินเดือนใช้อยู่ค่ะ <laughs> ถึงบ่ทันได้เฒ่าก็มีเงินเดือนใช้อยู่นะคะ <laughs> ถึงสิบ่มากบ่มาย แต่เราก็พอใช้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณมากมายนะคะ ทุกคนที่เข้ามาแวะชมแวะรับฟังกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามนำเด้อค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะทุกคน บ๊ายบายกันนะคะ